chokdetabien เลขที่ใช่กับป้ายที่ชอบ
กว่าจะเป็นม่อนโชคดีทะเบียนในวันนี้ อยากรู้ไหมว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้ม่อนก้าวไปข้างหน้า เงินทองความมั่งคั่ง
ไม่ใช่ครับ
รถซุปเปอร์คาร์แพงๆ
ไม่เลยครับผมอยู่มาตลอด
สาวๆสวยๆรอบตัว
ไม่ใช่นะ
แล้วคืออะไรล่ะ
ก็น่าจะเป็นหม่าม้านะครับเป็นคุณแม่ผมนะวันนี้เหลือคุณแม่แค่คนเดียวนะก็คุณแม่เป็นเปิดร้านเสริมสวยนะเล็กๆก็อยู่ด้วยกันมาตลอดก็กลับมาก็เจอตื่นมาก็เจอหลับก็เจอ นะครับเพราะงั้นก็เป็นทุกอย่างอยู่แล้วยิ่งกว่าแม่ดีกว่าเป็นเหมือน พี่น้องดีกว่านะบอกได้ทุกเรื่องแล้วก็ ให้คำตอบที่ดีทุกเรื่องและให้กำลังใจทุกเรื่องในวันที่เรา พีคสุดๆในวันที่เราดาวสุดๆชีวิตผมขึ้นลงมาตลอด 40 กว่าปีที่ผ่านมาขึ้นลงมาตลอดแล้วก็มีแม่ที่อยู่ เป็นคนแรกแล้วก็อยู่เป็นคนสุดท้ายเสมอแล้วก็อยู่ข้างๆเราตลอดเวลา แม่จะสอนอยู่เสมอนะครับว่าไม่มีเขาวันนั้นก็ไม่มีเราวันนี้นะครับแล้วก็ ทำอะไรให้มันตรงไปตรงมานะครับซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน นะครับเพราะงั้นก็ยึดคำสอนแม่มาตลอดนะครับผมมีแต่ มิตรนะครับไม่อยากมีศัตรูนะครับของเรามีแต่ คู่ค้ามีเพื่อน แล้วก็คนไหนที่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกับผมเป็นตลอดครับผมช่วยตลอดนะครับเพราะงั้นเนี่ย ผม บอกทุกครั้งผมมีความสุขกับการเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับนะครับทุกครั้งที่คุณได้ให้คนอ่ะเขาจำคุณนะ แล้วก็วันหนึ่งที่เราเดือดร้อนวันหนึ่งที่เราต้องการความช่วยเหลือผมว่าคนเหล่านั้นอ่ะพร้อมจะหยิบยื่น มือแล้วก็โอกาสดีๆให้กับคุณครับ เวลาท้อแท้เนี่ยก็จะบอกแม่นะว่า มันท้อมันเหนื่อย วันที่ เราพึ่งแม่ได้นะเพราะว่าปกติทุกครั้งเนี่ยเวลาเรามีปัญหาหรือว่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยต้องการกำลังใจหรือว่าบางส่วนนี่เงินก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับแม่จะคอย support ทุกอย่างนะครับแล้วก็จะคอยช่วยเหลือเราโดยไม่มีข้อแม้และก็ไม่ลังเลนะครับอันไหนที่ ทำให้ลูกเทียมหน้าเทียมตาเขาได้ <coughs> ทำให้ลูกสบายใจแล้วก็ลูกผ่านปัญหาตรงนั้นได้นะครับมีหลายครั้งตั้งแต่เด็กยันโตนะครับก็มีแต่แม่ที่คอยช่วยแล้วก็ support ตลอดเวลาคำว่าแม่เนี่ย ดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมง อาหารจานโปรดฝีมือแม่ก็ หมูก้อนครับกุนเชียงทอด กุ้งกระเทียมนะครับก็คือเป็นกับข้าวที่เราเคยแล้วก็เปิดตู้กับข้าวมาก็จะเจอของเราเนี้ยมันจะวนวนวนลูปอยู่ซึ่งเราก็ทานอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ คุณแม่รู้ดีว่าเราต้องชอบอันไหนชอบพริกไทยเยอะๆชอบแบบน้ำเยอะๆโชกๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของต้มจืดฟักอะไรอย่างเงี้ยคือทานได้ตลอดเวลาเปิดหม้อมาก็เจอ นะฝีมือแม่อร่อยเสมอครับ ก็ถ้าคนรู้จักผมรู้จักหม่าม้าก็ลอตเตอรี่ครับ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แบ่งแต่ว่าซื้อไว้ก่อนครับคือไม่ได้หวังถูกครับแต่การซื้อทุกครั้งคือความเสียวของแม่ครับเพราะว่า แม่ก็จะได้ลุ้นนะครับเพราะงั้นทุกปั๊มที่เวลาเข้าห้องน้ำเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยปั๊มละ 5,000 เตรียมไว้ได้เลยกว่าจะถึงเชียงใหม่กว่าจะถึงภูเก็ตเตรียมไว้ได้เลยแม่ผมมีความสุขกับการซื้อหวยบอกได้เลยว่าคนที่มาขายหวยให้แม่ผมอะแม่ผมมีหวยมากกว่าคุณอะรับประกัน ถ้าตอนนี้เปลี่ยนได้ก็ อยากจะเปลี่ยนไตครับเพราะว่า ตอนนี้เหลือ 5% แต่ว่า หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะงั้นเงินไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับผม ก็ขอให้คุณแม่แข็งแรงนะครับมีอายุยืนยาวนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากโรคต่างๆนะครับแล้ววันนี้ก็70แล้วก็หลายโรครุมเร้าเนาะพ่อเสียไป10 ปีแล้วนะครับวันนี้เหลือแม่ก็พยายาม คิดว่า <coughs> วันสุดท้ายคือวันแม่ ก็จะพยายามให้มันดีที่สุด ก็สำหรับ FC นะครับสำหรับchokdeetabienเองตอนนี้เรามีช่องใหม่นะครับน้องใหม่เลยสดๆซิงๆเลยกับมันกับม่อนนะครับตอนนี้เราปล่อยประมาณสัก10 EP แล้วนะครับท่านใดที่อยากให้เราไปมันที่ไหนอยากให้เราไปตำที่ไหนแจ้งได้เลยนะครับแล้วก็พบกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับกับเตี๋ยวเต็มตีนนะครับของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับซึ่งเราได้ไปพบพี่เจี๊ยบที่สตูดิโอที่บริษัทฮาไม่จำกัดนะครับแล้วก็พี่ จตุรงค์มกจกนะครับพบกันแน่ในส่วนของ ที่ราชบุรีใช่ไหมครับ ครัวลุงลงนะครับหมูหันที่กรอบที่สุดในโลกนะครับเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับเราแฟนแมนยูแต่ว่าลิเวอร์พูลร้านนี้เป็นร้านที่ป๊าป๊าม้าชอบทานนะต้องทำใจไปถ่ายนะเพราะว่าจริงๆรักเจ๊กับเฮียเขาอยู่แล้วเพราะว่าแกน่ารักนะครับจะกินตั้งแต่สมัยอยู่สนามกีฬานะครับตอนนี้ย้ายไปอยู่แถวถนนจันทร์นะครับก็อยู่แถวบ้านเก่าก็ไปทานตลอดนะครับท่านใดที่เป็นแฟนเดอะค็อปไม่ควรพลาดนะครับตั้งแต่สมัยแบบยุคแบบ บุชกอเบล่าใช่ไหมสมัยเอียนไลท์สมัยอะไรเงี้ยคือแบบเอียนรัชนะเราแฟนแมนยูเราไม่รู้อยู่แล้วแต่ว่าเอาเป็นว่า ผมว่าอยากทานแล้วก็ร้านนี้เป็นแบบร้านอาหารแบบเชงเชงจีนๆแบบใสๆอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกแบบ กระเพาะปลาผัดเกี๊ยมฉ่ายอะไรอย่างเงี้ยหมูกรอบผัด คะน้าอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะครับเป็นอาหารที่แบบว่าทานง่ายสุขสบายนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับท่านใดที่เจอมันกับม่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับของเรายังต้องการสปอนเซอร์จำนวนมากนะครับอย่างนี้จ่ายถ่ายเองเจ็บเองนะครับไงขอบคุณมากครับผม
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close.